เช้านี้ที่ซันดาฟาร์ม เราได้เมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งแล้วครับวันนี้พี่น้อง ทำอะไรดีครับปลากระซิวตัว ปลากระซิวอ้าวนะครับปลากระซิวอย่างนี้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ เอ๊ะแต่ปลากระซิวตัวขนาดนี้ว่าใหญ่ถ้าปลาช่อนตัวขนาดนี้ว่าเล็กนะเนี่ยนะเท่านะ <laughs> จะเท่าลงสระน้ำตั้งแต่เช้าครับกินข้าวเช้าเสร็จก็เอาไข่ลงไป2 ผืน นี่พี่น้องครับได้มาระดับ สมาชิก4 คนนี่ผมรับประกันว่าวันนี้ทั้งวันกินไม่หมดนะครับ2 กิโลโดยประมาณโดยคร่าวๆในสายตานะครับปลากระซิววันนี้2 กิโล แล้วเจ้าเท่ายังมีการดักปลากระดีไว้อีก บอกว่าเดี๋ยวจะทำแดดเดียวไป ให้ เมียที่บ้าน <laughs> วันนี้เราจะต้องมีเมนูปลาอีกแล้วครับพี่น้อง แต่นะครับพี่น้องครับวันนี้ไม่ใช่มีแต่เมนูปลากระซิวนะครับ ไม่ใช่มีแต่เมนูปลากระดีเดี๋ยวพาไปดูครับพี่น้องพาไปดูกันเลย ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เมนูนะนี่ไข่ตุ๋นนี่ไข่ตุ๋น <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูครับ ไอ้เจ้าบุญยิ่งครับบุญยิ่งก็ เบิร์ดเขาไม่กินสัตว์ประหลาด นะเบิร์ดเขาไม่กิน อาหารที่เขากินปลานะครับ เช้ามาก็จัดไก่ให้เบิร์ดไป2 ตัว เมนูวันนี้ก็ นี่ตามมาดูครับบุญยิ่ง เดี๋ยวเราจะผัด คั่ว นี่ครับ นี่ กับกุ๊กบุญยิ่ง นี่มาทางนี้เลยครับ โน่น เบิร์ดกำลังจัดการ ของที่นี่ใครจะกินอะไรต้องลงมือครับ กติกาของซันดาฟาร์ม เบิร์ดทำอะไรครับ
คนไข้ครับอาจารย์
โอ้โหนี่ตัวนี้ยังไม่น่าเนาะ ยังเล็กไป กิโลกว่าๆไม่เป็นไร เดี๋ยวต้อง มือไวไปหน่อยตัวนี้ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องต้องที่จริงมาตั้ง2 กิโลระดับนี้ ระดับ2 กิโลนี่ถือว่าสุดยอด กับข้าวที่ซันดาฟาร์มนี่ มีทุกอย่างครับ อยากกินเมนูอะไร นะผัดมันมีวันนี้มีผัดเผ็ด หลายเมนูครับ เมื่อเช้านี้เราก็กินข้าวต้มกันนะครับ ข้าวต้มกับปลากับไข่เจียว นะกับไข่เจียว เดี๋ยวเราไปดูเจ้าเท่า แกะปลากระซิวกันต่อเพราะว่าไก่นี่ออกมากไม่ได้ครับติดเหลือง ไก่นี่ให้รู้ว่า เราวันนี้เรามีเมนูไก่กันก็พอ ถ้าไปโฟกัสมากๆติดเหลืองพ้นครับ นี่ถ้าเป็นปลาอย่างนี้ ก็ยังไม่ติดเหลืองนะครับ มาซันดาฟาร์มนี่ขออย่างเดียวว่า ลงมือเป็นลงมือได้นี่รับประกันไม่มีอดครับ เพราะว่าผมไม่สามารถ จะลงน้ำได้ แต่ถ้า มาแล้วลงไม่ได้เจ้าชาญนี่ทำได้ครับ เจ้าชาญทำได้ทุกอย่าง สำหรับ เมนูวันนี้น่าจะเป็นด่วนๆเลยนะครับ พี่น้องตอนเที่ยงนี่นะครับ ปลากระซิวทอดกรอบครับ แน่นอนเลย แต่ว่าบุญยิ่งเขาบอกว่าเขาจะทำอะไรนะ
ก้อยปลากระซิว
อ๋อก็ก้อยปลากระซิว ก้อยปลากระซิวนี่ก็สุดยอด เดี๋ยวจะลองชิมฝีมือกุ๊กบุญยิ่ง กุ๊กจากขอนแก่นสั่งตรงมาเลยนะครับ วันนี้ สนใจมาเที่ยวซันดาฟาร์มได้นะครับ พี่น้อง ถ้ามานี่รับประกันว่ามีกับข้าวต้อนรับแน่นอนครับ นี่โดยเฉพาะเมนูปลานี่โอ้ มีไม่ขาดนะครับ มีไม่ขาดสาย มาตอนไหนก็ได้กินตอนนั้นแหละครับ แต่ขอให้มีน้ำ แต่ปีนี้ทำท่าจะแล้ง น้ำในสระผมเหลือไม่ถึงเมตรแล้วใช่ไหม เท่า
ไม่ถึงเมตร
ไม่ถึงเมตรแล้วนะครับ แต่ปกติ มกรานี่น้ำจะต้องเหลือประมาณ2 เมตร ปีนี้เหลือไม่ถึงเมตร พี่น้องคิดดูนะแล้งขนาดไหนครับ โอเคครับ เอาภาพเช้าๆมาฝากพี่น้องกับความเป็นอยู่ที่ซันดาฟาร์มครับ